มาตอบคำถามนี้กันนะคะสำหรับพวกเราที่เข้ามาใหม่นะอาจจะยังไม่รู้จักไส้กรองของท่อไอเสียรถยนต์มากพอนะคะไส้กรองของท่อไอเสียรถยนต์เนี่ยเนื้อของเขาก็จะเป็นเนื้อเซรามิกนะแล้วก็จะมีรูเล็กๆเหมือนรูรังผึ้งทั้งฝั่งเข้าแล้วก็ฝั่งออกนะคะ แล้วก็ภายในเนื้อเซรามิกตัวนี้นะจะถูกบรรจุด้วยสารที่มันมีมูลค่าทั้งหมดอยู่ที่สามสารนะก็จะมีสารโรเดียมสารพาลาเดียมแล้วก็สารแพลตินัมนะคะซึ่งสามสารตัวนี้ที่ถูกบรรจุมาในภาษาบ้านเราก็จะเรียกว่าทองคำขาวนะแล้วก็สุดท้ายปลายทางของไส้กรองของท่อไอเสียเนี่ยของพวกเราก็จะต้องถูกส่งไปหลอมไปสกัดนะคะไปหลอมไปสกัดเพื่อจำแนกแยกหาสารโรเดียมสารพาลาเดียมแล้วก็สารแพลตินัมเพื่อจะนำสามสารตัวนั้นกลับมาใช้ใหม่นะคะเรียกว่าส่งไปรีไซเคิลนั่นเองค่ะส่วนสารโรเดียมนะที่พวกเรามักเจอในเครื่องยนต์เบนซินน่ะเขาก็สามารถนำมาผลิตเป็นเครื่องประดับแบบนี้ได้ค่ะมาเป็นเพชรแบบนี้น่ะ งามบ่ กราบขอบพระคุณค่ะ